เงียบเหงาเพราะพิษโควิดไปไม่น้อยค่ะ ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า ไม่มากก็น้อย หนึ่งในนั้นคืออสังหาริมทรัพย์ แต่ความต้องการที่อยู่อาศัยก็ยังมีต่อเนื่องค่ะ วันนี้ Home Buyers ขอเป็นส่วนร่วมเล็กๆ ให้สถานการณ์กลับมาคึกคักขึ้นอีกสักหน่อย ด้วยการรวบรวมคอนโดมิเนียมที่เปิดตัวใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาให้ได้ดูกันค่ะ มีอยู่หลายทำเลนะคะ และที่สำคัญราคาเริ่มต้น หนึ่งถึงสาม ล้านบาท มีที่ไหน ยังไง เราไปดูกันได้เลยค่ะ เปิดตัวด้วยคอนโดใหม่ล่าสุดบนถนนรามคำแหง ใกล้ๆกับแยกลำสาลีค่ะ ติดรถไฟฟ้าสามสาย โครงการ The Livin รามคำแหง โครงการอยู่ติดถนนรามคำแหงค่ะ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สายสีส้ม สายสีน้ำตาลในอนาคตค่ะ ใกล้ห้างเดอะมอลล์บางกะปิ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้าค่ะ ที่นี่เป็นคอนโด high-rise สูง สี่สิบสอง ชั้น มี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ยูนิตค่ะ ดีไซน์อาคารเป็น U-shape ล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส พื้นที่สวนสีเขียว และมี facility บนชั้น high zone ค่ะ ให้คุณได้เห็นวิวมุมสูงได้แบบสวยๆเลยค่ะ มีห้องให้เลือกตั้งแต่แบบสตูดิโอ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอน plus และ สอง ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตารางเมตร ไปจนถึง หกสิบ ตารางเมตรค่ะ The Livin รามคำแหง ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสน บาทค่ะ มาดูอีกหนึ่งคอนโดใหม่บนถนนสุขุมวิทตอนปลาย Alive สุขุมวิท เจ็ดสิบหก ค่ะ ที่ตั้งโครงการบนถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ เชื่อมต่อถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบหก หรือถนนสภาวุธก็ได้ ไปโซนพระรามสี่ไม่ยากค่ะ มีรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้เลือกใช้บริการ อยู่ใกล้กับโครงการ ทั้งสถานีแบริ่ง และสถานีสำโรงค่ะ เข้าเมืองได้สบายที่นี่เป็นคอนโด low rise สูง แปด ชั้น สอง อาคาร มีห้องพักเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน และ สาม ห้องนอนค่ะ มีแบบให้เลือกถึง เจ็ด แบบค่ะ ขนาดพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบแปด ตารางเมตร ไปจนถึง หกสิบแปด ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันห้องใหญ่ อยู่สบายไม่อึดอัด facility จัดให้ครบ มีกิจกรรมให้ทำได้หลากหลายค่ะ Alive สุขุมวิท เจ็ดสิบหก ห้องแต่งครบพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ จากนั้นมาสัมผัสบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยากับคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ที่เคนแอตติจูดรัตนาธิเบศร์ค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนนนทบุรี ใกล้แยกสะพานพระนั่งเกล้าค่ะ หนึ่งร้อย เมตรถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีสะพานพระนั่งเกล้า เดินทางเชื่อมต่อย่านใจกลางเมืองได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบเอ็ด ชั้น ดีไซน์สไตล์ loft ค่ะ เพดานสูง สี่จุดเจ็ด เมตร ห้องสวยอยู่สบาย ได้วิวแม่น้ำทุกห้องเลยค่ะ มีห้องให้เลือกทั้งแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอน plus สอง ห้องนอน และ สาม ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองศูนย์ ตารางเมตรเลยค่ะ เคนแอตติจูดรัตนาธิเบศร์ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ห้อง loft ราคาเริ่มต้น สองล้านห้าแสน บาทค่ะ ไปต่อกันที่คอนโดใหม่บนถนนกรุงเทพนนทบุรีค่ะ ลุมพินีเพลสเตาปูนอินเตอร์เชนจ์ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีเตาปูนเพียง หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ซึ่งเป็นสถานีอินเตอร์เชนจ์ของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง เดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวกเลยค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบ ชั้น พร้อมพื้นที่ส่วนกลางแบบจัดเต็ม รองรับไลฟ์สไตล์ผู้อยู่อาศัยในคอนโดได้อย่างเต็มที่ค่ะ และใช้งานได้แบบทั่วถึง มีห้องให้เลือกตั้งแต่แบบสตูดิโอ หนึ่ง ห้องนอน และ สอง ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร ไปจนถึง สี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ
ที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และเป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ
โครงการสุดท้ายที่เอามาฝากกันวันนี้เป็นคอนโดเปิดใหม่ในย่านฝั่งธนบุรีค่ะ ไฮป์สาทรธนบุรี ที่ตั้งโครงการบนถนนเจริญนครค่ะ ในซอยเจริญนคร ยี่สิบสอง เข้าซอยเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีกรุงธนบุรี และในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีทองเปิดให้บริการอีกนะคะ อยู่ใกล้โครงการเพียงแค่ หกร้อย เมตรค่ะที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น ห้า อาคาร มีพื้นที่ส่วนกลางให้ สอง จุด คือบริเวณตึก A และตึก E เลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยค่ะ มีแบบห้องให้เลือก สาม แบบ สตูดิโอ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน ขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ทุกห้องแถมประตู digital door lock ให้ค่ะ ไฮสาทรธนบุรี ห้องแต่งครบพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ราคาเริ่มต้น สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วถูกใจโครงการไหนกันบ้างหรือเปล่า ถ้าถูกใจนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบเข้าไปดูและไปจองกันเลยค่ะ เพราะราคาดีๆ จะมีแค่ช่วงเปิดตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าหลุดปีนี้ไปเชื่อว่าราคาจะอัพขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คลิปต่อไปอยากให้เราพาไปดูโครงการไหน คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะคะ และฝากกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ได้ดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ